สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่แต้มรวมสองตัวล่าง ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะวางแนวทางของแต้มรวมสองตัวล่างนะคะ ใครมีแต้มรวมนะคะ คิดว่าเดินดีลองเอามาจับชนกับของอาจารย์ก็ได้นะคะ อาจารย์เห็นสูตรนี้นะมันเดินค่อนข้างดี แล้วก็มันเดินระยะยาว อาจารย์จะตัดมาตั้งแต่งวดที่หกเลยนะคะ หนึ่งถึงหกนะ เข้าทุกงวด เราเริ่มดูตั้งแต่งวดที่หกนะ อาจารย์คำนวณมาได้สาม สี่ ห้า บวกสามนะ ตัวสุดท้ายเป็นแปด ออกมาที่ห้าศูนย์ เราใช้สองตัวนะคะ ห้ากับศูนย์ บวกกันเป็นห้า งวดที่หนึ่ง ที่เป็นตัวอย่างนะ ขยับขึ้นไปนะ เป็นงวดที่เจ็ดเลยเนาะ หกแล้วก็เจ็ด เก้าศูนย์หนึ่ง สี่นะ ออกห้า ห้ากับสี่บวกกันเป็นแต้มเก้า อาจารย์คิดว่าไม่จำเป็นต้องจับชนนะ ใช้สูตรเดียวไปเลย เพราะว่าถ้าสูตรมาสูตรแต้มส่วนใหญ่อาจารย์จะทำแบบหกตัวนะ จับเดินดีเนาะ แล้วจับชนกันสองสูตร บางทีก็เหลือสามตัวสี่ตัว บางทีก็ห้าตัวด้วยซ้ำไป บางครั้งหลุดนะคะ เฉพาะงวดนี้นะ อาจารย์จะลองลุ้นแต้มด้วยสูตรนี้เพียงสูตรเดียวเท่านั้น สี่ห้าหกนับเรียงตัวนะ หกบวกสามเป็นเก้าออกสามสอง สามสองเป็นห้า ต่อไปนะ แปดเก้าศูนย์สาม ออกสามหก สามกับหกบวกกันเป็นเก้า ต่อไปเป็นงวดที่สิบ สามสี่ห้าแปด ออกแปดห้า แปดกับห้าบวกกันเป็นสิบสาม งวดที่สิบเอ็ด ออกมาที่ศูนย์หก ศูนย์กับหกบวกกันได้หก ก็อย่าไปสักงวดหนึ่งเนาะ ห้าหกเจ็ดศูนย์ออกมาที่แปดเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่เป็นสิบห้า แปดเจ็ดเป็นสิบห้า ถ้าเราดูแต้มเป็นเด่นด้วยมันจะได้ไหมนะ ก็ อันนี้ห้าศูนย์ใช่ไหม ก็ได้ตัวเด่นก็คือเลขห้า อันนี้ได้หนึ่งงวดเนาะได้เด่น ห้าสี่ อันนี้ได้เลขสี่เนาะ ตัวนี้นะ เป็น งวดที่สอง สามสอง อันนี้ไม่มีนะคะ เลขเด่น ตัด ติ๊กติ๊กไป สามหก มีเลขสามนี่ แปดห้า มีสองตัวเลย แปดห้า ต่อไปนะ ศูนย์หก นะ แต้มหก แต่ว่าเลขหกคือถือเป็นตัวเด่น อันนี้มีเลขเจ็ดเนาะ อ่า เนี่ยทำมา มีไม่มีอยู่แค่งวดเดียวนะ นอกนั้นติดเด่นด้วยนะคะ ต่อไปนะงวดที่สิบสาม หนึ่งสองสามหก ออกสองศูนย์ใช่ไหม สอง ศูนย์ แต้มสอง มีเด่นเลขสองด้วย งวดที่สิบสี่ ถือเป็นระยะยาวนะ สิบสี่ งวด สี่ห้าหกเก้า ออกศูนย์หก ศูนย์กับหกบวกกันเป็นหก แล้วก็ตัวเด่นก็คือเลขหก ติดด้วยนะ ต่อไป เก้าศูนย์หนึ่งสี่ ออกมาที่เก้าหนึ่ง เก้ากับหนึ่ง บวกกันเป็นศูนย์ แต้มศูนย์ มีตัวเด่นนะ สองตัวเลย ต่อไปงวดที่สิบหก หก เจ็ด แปด หนึ่ง ออกสองหก สองหกบวกกันเป็นแปด มีเลขหกนะ งวดที่สิบเจ็ด สามสี่ห้าแปดออกห้าศูนย์ ห้าศูนย์บวกกันแต้มห้า ตัวเด่นก็คือเลขห้า งวดที่สิบแปด เจ็ดแปดเก้าสอง เก้ากับสามเป็นสิบสองออกหก สามแต้มเก้า อันนี้ไม่มีตัวเด่นนะ สองงวดแล้วที่ไม่มีตัวเด่น นอกนั้นติดเด่นนะ ต่อไป งวดที่สิบเก้า สองสามสี่เจ็ดออก สามหนึ่ง สามกับหนึ่งบวกกันเป็นสี่ มีเลขสามนะที่เป็นตัวเด่น แต้มสี่ เรามางวดที่ยี่สิบ แปดเก้าศูนย์สาม ออกมาที่ห้าห้าแปด ห้ากับแปดบวกกันเป็นสิบสาม มีเลขแปดเป็นตัวเด่น ต่อไปงวดที่ยี่ยี่สิบเอ็ดนะ สามสี่ห้า บวกสามเป็นแปดออกเจ็ดเจ็ด เจ็ดกับเจ็ดบวกกันเป็นสิบสี่อ่ะอันนี้ไม่มีตัวเด่นนะ ไหนๆทำแต้มแล้วก็ลองสังเกตเด่นไปด้วยเนาะแต่ว่ามัน มันมีมากกว่าไม่มีนะคะอันนี้ไม่มีตัวเด่นมาทั้งหมดสามงวดแล้วนะ มาดูงวดที่ยี่สิบสองเลย หกเจ็ดแปด บวกสามเป็นสิบเอ็ด ออกหกหนึ่ง หกกับหนึ่งนี้บวกกันเป็นเจ็ดนะ มีเลขหกนะเป็นตัวเด่น ต่อไปงวดที่ ยี่สิบสาม ห้าหกเจ็ดบวกสามไม่เป็นสิบนะ ออกแปดเจ็ด แปดเจ็ดเป็น สิบห้า มีเด่นที่เป็นเลขเจ็ด ต่อไป มาดูแต้มนะคะของสูตรนี้ เป็นทั้งหมด ยี่สิบสี่ งวดรวดเลยนะคะ เอาไปจับชนกับสูตร หก ตัว สูตร หก ตัวชุดมาตรฐานหลุดไปนะคะ แต่สูตรนี้ไม่หลุดนะคะท่านผู้ชม แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม หลักสิบ เจ็ด หลักหน่วย สาม กับ เจ็ด บวกกันเป็น สิบ ตัวนี้เลยเนาะ แล้วมีตัวเด่นนะที่เป็นเลขสามด้วย คำนวณมาโดยส่วนใหญ่ทั่วๆไปแล้วจะติดเด่นด้วยนะคะ ติดเด่นมาหนึ่งตัวในแต้มเนี่ยแหละ ดังนั้นนะสำหรับงวดนี้ งวดนี้จะเป็นงวดที่ ยี่สิบห้า อาจารย์คำนวณมาได้ที่ สอง สาม สี่ เจ็ด นะ ถ้าเข้าไปดูที่เล่ม แปดสิบเก้า เลยนะ แต้มล่างนะคะ เล่มที่ แปดเก้า ดูที่ว่าจะมีแต้มตัวไหนบ้าง ใครจะนำตัวไหนไปใช้ก็มี สอง สาม สี่ แล้วก็ เจ็ด รอผลก่อน สี่ ตัวนี้ อาจารย์จะลองไม่ชนนะคะ ไม่ชน ใช้ สี่ ตัวนี้แหละ ในสูตรใดสูตรเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนะ อาจารย์ฝากช่องนิดนึงก่อน อาจารย์มีหลักสิบ เดินดีนะระยะยาวกับหลักหน่วยเดินดีระยะยาว พร้อมที่เราจะเอาแต้มไปตัดนะ จะไม่ต้องเขียนแต้มให้นะว่าว่าสองมีแต้มอะไรบ้าง เพราะว่ามันก็จะเป็นหลายชุด เราใช้หลักของมันเลยดีกว่า หลักสิบ จับกับหลักหน่วย ไปเลย แล้วก็ใช้แต้มไปวัด ตัวไหนที่ได้แต้มก็เลือกตัวนั้นนะคะ ถ้าสูตรเดิน หรือว่าใครจะใช้ตัวเด่นเดี๋ยวทำไปนะ มีเด่นล่างกับเด่นล่าง สองสูตรมาจับไขว้กัน แล้วก็เอาแต้มวัด ก็ได้นะคะ นี้อาจารย์จะลดหน้าจอให้ทุกท่านได้แคปไว้ ถ้าเราชอบเด่นนะในในที่นี้เนาะมีตัวไหนบ้างนะที่จะสามารถเป็นเด่นได้ใช่ไหมก็หลายตัวอยู่เนาะ กรณีเด่นล่างนะคะที่ที่เราเรียนมา ก็จะมี สามกับสี่เนาะตัวหนึ่ง แนวทางของเลขศูนย์ก็ไม่มีนะเลขศูนย์ สามสี่เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสาม อ่ะอยู่ที่คนชอบเลยเนาะ เลขสอง เลขสองก็จะมีอยู่สูตรหนึ่ง ตัว สองก็จะเป็น สอง สองสี่สองห้าอะไรลักษณะนี้ใช่ไหม สูตรที่เป็นเลขสอง ตัวเดียวเลยล่ะ มันจะเป็นสอง สองสามสองสี่ใช่ไหม เลขสองเนี่ยมีมีหนึ่งตัวเนาะถ้าใครชอบถ้าเป็นเด่นนะ สอง สาม สี่นะที่เห็นเห็น ส่วนเจ็ดนี่จะยังไม่ เจอในเด่นล่างเนาะเนี่ยถ้าเด่นนะคะพูดถึงเด่นนะอาจารย์คิดว่าน่าจะมีเด่นติดดาวไปเลยเนาะ ส่วนแต้มก็ เดี๋ยวเราไปจับจากหลักสิบหลักหน่วยแล้วเรามาเช็คอีกทีหนึ่งว่าได้แต้มตัวไหนนะคะ อาจารย์คำนวณมานี่ทั้งหมดให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ก็ประมาณยี่สิบกว่างวดเนาะจากยี่สิบห้างวดเนี่ย ยี่สิบงวดโดยประมาณนะสิบเก้างวดยี่สิบงวด อาจารย์คิดว่าน่าติดเด่นนะน่าจะติดเด่น มีเด่นอยู่ในนี้แหละแล้วก็แต้มก็ สาธุนะขออย่าให้หลุดนะคะท่านผู้ชมลองไปพิจารณาดู อาจารย์ติดดาวไปแล้วนะคิดว่าน่าจะมีเด่น โอเค อ่ะฝาก แต้มรวมสองตัวล่างสู้ไปที่สูตรเดียวพอเลยนะคะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ